ไหนวันนี้เอาอะไรมาถวายอาจารย์เขาเรียกอะไรเนี่ย
มะละ
ฮะ
มะม่วง
อะไร
ทุเรียน
เพาะเลย
ทุเรียนครับ อร่อยอร่อย
ไหน อร่อยไหมล่ะ
มีเม็ดด้วย
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยครับแต่มีเม็ดด้วย
ของอะไรอร่อยของอร่อย
มีเม็ดด้วย
ของอะไรที่อร่อยก็ต้องคิดถึงอาจารย์ใช่ไหม เอามา
อาจารย์ครับอันนี้มีเม็ดด้วย
ในเม็ดหนึ่ง
อยู่ข้างในนี่เลย
นั่นแหละเอามา ทุเรียนจะอร่อยได้ ต้อง ยิ้มใช่ไหม อะไรอีก มีอะไรอีก
อย่าเอ้ย
ทีละอย่างไม่เอา
ทีละอย่างทีละอย่าง
ทีละอย่าง ก็บอกว่าทีละอย่างฟังคำสั่ง คุกเข่าดีๆนั่งไม่สวยเลย นี่อะไรล่ะ ยาแก้ไอใช่ไหม
ครับ
เรียนเสร็จแล้วกินยาแก้
โอ้
และนี่ล่ะ
กาแฟ
กาแฟกาแฟจะอร่อยได้
อันนี้กับครูบาอุ้ย
เนี่ย
กับครูบาอุ้ยอาจารย์สั่งให้ครูบาอุ้ยด้วย
มันจะอร่อยได้ มันจะอร่อยได้
เฮ้
กราบสวยๆกราบสวยๆโธ
กลับก่อน
ธัมโมสังโฆโอ้โหนี่สวยด้วยเหรอ
อ่ะ
พนมมือสิ อะไรเข้าตาล่ะพนมมือสวยๆหน่อย ก่อนครับ
ครับ
ก่อนครับ
ครับ
ก่อนครับ
ครับผม
ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับครับครับคร
เป็นเด็กดีนะครับ
ับ
นะโมพุทธายะไปสวัสดีคุณแม่ให้สวยที่สุดในโลก
ระวังไปโดนอาจารย์
ให้สวยที่สุดสวัสดีแม่ด้วย
อาจารย์ของกอน้อยกว่าอาจารย์
สวัสดีแม่ก่อนขี้โม้มากเลยอะ
สวัสดีกันก่อน
ตอนนี้เธอโม้เก่ง
ก็ลื มอะไรไปเนี่ย ยังไม่ได้ทำบุญเลย